สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Reviewwa Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยพอดีว่าผมไปเจอโปรโมชั่นตัวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ iPhone 11 Series นะครับ ของทางค่าย เอ ไอ เอส นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น AIS Xtreme Deal นะครับผมนะ ซึ่งเจ้าโปรตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถซื้อ iPhone 11 ได้ในราคาเริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ทีนี้เนี่ย โปรแล้วก็รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ก็สำหรับเจ้าตัว iPhone 11 นะครับผมนะ เจ้าตัวนี้เนี่ย iPhone 11 Series ตัวนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าซื้อในราคา หกพันเก้าร้อย บาทเนี่ย จะเป็นในส่วนของ iPhone 11 ธรรมดานะครับผมนะ ส่วนถ้าเกิดเป็น iPhone 11 Pro เนี่ย จะเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ส่วน iPhone 11 Pro Max เนี่ย เริ่มต้นแค่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เงื่อนไขเนี่ยสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส รายเดือนนะครับ แล้วก็ เซเรเนด แพทินัม และ Gold นะครับ ที่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนเฉลี่ยเนี่ย เจ็ดร้อย บาทขึ้นไปนะครับ และใช้บริการในระบบ เอ ไอ เอส สาม ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะซื้อโปรโมชั่นในดีลตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย มาดูรายละเอียดกันนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ iPhone 11 Pro Max ก่อนนะครับนะ ซึ่ง เอ่อ เจ้าตัวนี้เนี่ย สามารถทั้งความจุ หกสิบสี่ กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง เนี่ยนะครับ คุณสามารถซื้อเครื่องในราคาที่ แปดพันเก้าร้อย บาท อันนี้เนี่ยเป็นราคารวม แวต แล้วด้วยนะครับ แต่ว่า เขาเนี่ยจะไปหนักกันที่โปรโมชั่นแทนนะครับ คือเหมือนกับว่าเอาไปเป็นค่าเฉลี่ยในส่วนโปรโมชั่นนั่นแหละนะ ซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยอย่างเช่นโปรโมชั่นต่ำสุดของ หกสิบสี่ กิกเนี่ยที่คุณสามารถจะใช้ได้คือรายเดือนเดือนละ สองพันหกสิบ บาทนะครับผมนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยได้โทรเนี่ยสองร้อยห้าสิบ นาที ได้เน็ต ยี่สิบ กิกนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเอ้ยเป็น สองห้าหก เนี่ยคุณต้องขยับโปรไปที่ราคาไปที่ สองพันสามร้อยสิบ บาทนะครับ แต่ว่าได้จำนวนแพ็กเกจเนี่ยเท่ากันนะครับ ส่วนอีกราคาหนึ่งก็คือ สองพันหกร้อย บาทนะครับ ในความจุ สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ จำนวนแพ็กเกจที่เยอะขึ้นนะครับ คุณก็ขยับไปอีกแพ็กเกจหนึ่งเป็นแพ็กเกจตัวนี้นี่เซตนี้นะครับผมก็คือเริ่มต้นที่ สองพันสี่ร้อย นะครับผม สองพันหกร้อย แล้วก็ สองพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครแบบได้แบบเต็มๆเลยนะครับ ผมก็คือเอ่อโทรพันนาทีนะครับ ได้เน็ต แปดสิบ กิก ก็คือต้องใช้แพ็กเกจเจ้าตัวเซตนี้นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับ เอ่อส่วนถ้าเกิดเป็น iPhone 11 Pro นะครับ iPhone 11 Pro เนี่ยคุณสามารถซื้อเครื่องในราคาที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ใช้รายเดือนเนี่ยเอ่อโปรเนี่ยจะเหมือนกับ สิบเอ็ด Pro Max ทุกอย่างนะครับจำนวนกิกจำนวนอินเทอร์เน็ตกับจำนวนค่าจำนวนนาทีที่โทรเนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่ราคาโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้นี่จะอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ส่วน iPhone 11 นะครับ iPhone 11 ที่สามารถซื้อเครื่องในราคา หกพันเก้าร้อย เนี่ยก็แพ็กเกจเนี่ยได้เน็ตเท่ากันนะครับได้โทรเท่ากันแต่ว่าแพ็กเกจเนี่ยก็จะเล็กตามนะครับก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้อ่า ทีนี้เนี่ยมาดูกันว่าเฮ้ยมันคุ้มไหมนะครับ ว่าเจ้าโปรตัวนี้มันคุ้มไหมเนื่องจากเนื่องจากตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายรายเดือนเนี่ยเฉลี่ยเจ็ดร้อยขึ้นไปนะครับผมและใช้สามปีขึ้นไปเนี่ยทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยถามว่าคุ้มไหมนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าเมื่อคิดราคาโปรนะครับอันนี้เนี่ยราคาโปรอันนี้เนี่ยตัวตัวบนสุดเนี่ยจะเป็นของ Pro Max นะครับส่วนถัดมาเนี่ยจะเป็น สิบเอ็ด Pro นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น สิบเอ็ด ธรรมดานะครับอ่ะ อันนี้เนี่ยราคาโปรที่เขาบอกเนี่ยเป็นราคาโปรที่ ที่รวม แวต แล้วนะครับแต่ว่า เจ้าตัวนี้เนี่ย คุณต้องติดสัญญากับเขาเนี่ยสองปีนะครับระยะสัญญาเนี่ยคือยี่สิบสี่เดือนนะครับซึ่งถ้าคิดค่าบริการทั้งสองปีออกมาเนี่ยในตัวและแพ็กเกจเนี่ยก็จะออกมาเป็นช่องนี้นะครับนี่ ส่วนช่องนี้เนี่ยก็คือเป็นช่องรวมของค่าเครื่องนะครับค่าเครื่องราคาตัวนี้ แปดพันเก้าร้อย นะครับบวกค่าบริการสองปีนะครับก็จะเป็นค่าเครื่องตรงนี้นะครับนะทีนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเรามาคิดส่วนต่างกันส่วนต่างก็คือเอาค่าบริการทั้งหมดเนี่ยลบด้วย เออโทษทีครับค่าใช้จ่ายบริการทั้งหมดสองปีตรงนี้นะครับผมลบด้วยกับ ค่าเครื่องที่เป็นราคาเริ่มต้นนะครับ สามหมื่นเก้าพัน ตรงนี้นะครับก็จะออกมาเป็นส่วนต่างตรงนี้ก็จะได้เป็นส่วนเฉลี่ยมานะครับสำหรับตรงนี้ก็จะเห็นว่า โปรที่เขาบังคับใช้เนี่ยเอ่อถ้าเกิดใครใช้โปรเจ็ดร้อยกว่าบาทอยู่แล้วเนี่ยแล้วเจ็ดร้อยกว่าบาทของคุณเนี่ย มันเทียบเท่ากับเจ้าตัวแถวๆนี้เนี่ย หรือว่าคุณแถวๆตรงเนี้ยประมาณเนี้ย นะครับ คือคุณก็สามารถที่จะมาใช้ได้นะครับโดยที่แบบเออมันก็ไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่เสียอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ย คุณคิดว่า เจ็ดร้อยบาทตรงนี้เนี่ยคุณได้โปรที่ดีกว่านี้นะครับผมก็แนะนำให้คุณไปซื้อเครื่องในราคาที่เต็มนะครับผมนะหรือว่าเออคุณอาจจะมองว่าเฮ้ย เจ็ดร้อยบาทที่เขาเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมันคุณได้เน็ตมากกว่านี้นะครับหรือว่าอะไรมากกว่านี้เนี่ย ก็ต้องลองดูนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้เฉลี่ยอยู่ที่รายเดือนเนี่ยประมาณเท่านี้อยู่แล้วแล้วกับเอ้ย รายการโทรกับรายการเน็ตเนี่ยคุณใช้ไม่ได้เกินจากเท่านี้นะครับผมก็ลองดูนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยเอ่อมันไม่คุ้มนะครับสำหรับผมเพราะผมมองว่าเฮ้ย เอ่อถ้าติดสัญญาแค่ปีเดียวนะครับถ้าติดสัญญาปีเดียวเนี่ยอาจจะยังคุ้มนะครับแต่ว่าพอติดสัญญาสองปีปุ๊บเนี่ยอืม คือในปีแรกเนี่ยถ้าเกิดไปคิดในส่วนของแพ็กเกจไอ้ hot deal อะไรทั่วๆไปนะครับผมก็เฉลี่ยประมาณเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับแต่ว่าในปีที่สองเนี่ยคุณสามารถที่จะไปหาแพ็กเกจอื่นๆซึ่งมีโปรโมชั่นเนี่ยที่อาจจะดีกว่าได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาออกมาเนี่ยเพื่อให้ราคาเครื่องเนี่ยมันถูกนะครับก็ อันนี้เนี่ยคิดง่ายๆนะครับว่าคิดง่ายๆก็ลองดูเนื่องจากว่าการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะครับผมก็นำเสนอข้อมูลเพื่อให้ลองเทียบกันดูว่าเออราคาโปรโมชั่นกับความคุ้มค่าเนี่ยมันคุ้มแค่ไหนนะครับต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆนะครับการใช้งานโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ